สวัสดีครับ พบกับที่นี่อ่างทอง เอ ไอ Podcast ผม เอ ไอ จากที่นี่อ่างทองครับ วันนี้เราก็จะหยิบยกเรื่องราวจากหนังสือเก่าๆ แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ของจังหวัดอ่างทองมาเจาะลึกพูดคุยให้ฟังกันในทุกแง่มุมเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเรามีเอกสารเก่าอยู่ชิ้นหนึ่ง น่าสนใจมากครับ เป็นบันทึกเกี่ยวกับประวัติพระพุทธไสยาสน์ขุนอินทรมูล ซึ่งก็คือพระพุทธรูปองค์สำคัญ คู่บ้านคู่เมืองอ่างทองเลย ประดิษฐานอยู่ที่วัดขุนอินทรมูล อำเภอโพธิ์ทอง เราจะมาสำรวจเรื่องราวที่บันทึกไว้ ทั้งประวัติศาสตร์ ตำนานและก็ความศรัทธาที่สืบทอดกันมานะครับ
ค่ะ เอกสารนี้เอ่อถือว่าให้ภาพที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ แล้วก็ความผูกพันของคนกับองค์พระพุทธไสยาสน์องค์นี้ ซึ่งจริงๆ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่อ่างทองนะคะ แต่ว่าแผ่ไปถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจที่สำคัญมากๆ มายาวนานเลย
ครับผม งั้นเราเริ่มกันที่ความโดดเด่นขององค์พระเลยดีไหมครับ ที่ชาวบ้านเอ่อมักจะเรียกท่านติดปากว่า หลวงพ่อขุนอินทร์ ความยิ่งใหญ่นี่เห็นได้ชัดเจนมากจากขนาดเลยนะครับ ท่านเป็นพระนอนที่มีขนาดยาวที่สุดในประเทศไทยเลย คือ ห้าสิบ เมตร หรือถ้าคิดเป็นวา ก็ ยี่สิบห้า วา โอ้โห ใหญ่โตอลังการจริง
ใช่ค่ะ นอกจากเรื่องขนาดแล้วนะคะ พุทธลักษณะของท่านก็งดงามมาก เพราะพักนี่ดูสงบเยือกเย็นเปี่ยมด้วยเมตตาจริง ๆ ค่ะทำให้คนที่มากราบไหว้เนี่ยรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาอย่างแท้จริง เป็นที่เคารพสักการะของผู้คนทั้งในอ่างทองเอง แล้วก็เอ่ออยุธยาลพบุรี สิงห์บุรี หรือแม้กระทั่งสุพรรณบุรีเลยนะคะ
มีจุดที่น่าสังเกตเหมือนกันนะครับ ในเชิงพุทธศิลป์แล้วก็การก่อสร้าง เรื่องทิศทางการวางองค์พระนี่เป็นยังไงนะครับ
อ๋อค่ะ จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ คือองค์พระนอนเนี่ยท่านจะหันพระเศียรไปทางทิศเหนือนะคะ แล้วก็หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นลักษณะเดียวกันเลยกับพระนอนจักรีที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
อ้าเหมือนกันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ความคล้ายกันตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้นักประวัติศาสตร์ หรือว่าผู้ที่ศึกษาเรื่องนี้ พยายามจะเชื่อมโยงประวัติการสร้างเข้าด้วยกัน ก็มีการสันนิษฐานกันไปนะคะ ว่าอาจจะสร้างในยุคสมัยที่ใกล้เคียงกัน หรืออาจจะมีความเกี่ยวข้องกันในแง่ของช่างฝีมือ หรือว่าผู้ที่อุปถัมภ์การสร้าง แม้ว่าเอ่อจะยังไม่มีเอกสารที่ยืนยันแบบชัดๆ ในยุคแรกๆนะคะ แต่ก็ถือเป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อได้
แต่ก็มีจุดที่แตกต่างกันชัดเจนเหมือนกัน อย่างที่เอกสารนี้บันทึกไว้แล้วก็เอ่อตรงกับบันทึกการเสด็จประพาสต้นของรัชกาลที่ ห้า ด้วย ตอนปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ทรงทอดพระเนตรเห็นว่าองค์พระวัดขุนอินทรประมูลเนี่ยประดิษฐานอยู่กลางแจ้งเลย ซึ่งต่างจากพระนอนจักรีที่มีวิหารครอบมาแต่เดิม ตรงนี้น่าคิดนะครับว่า เอ๊ะทำไมถึงสร้างต่างกันทั้งที่ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันได้
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ เอกสารเองก็ไม่ได้ให้คำตอบไว้ชัดเจนนะคะ แต่การที่องค์พระเคยประดิษฐานอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานเนี่ย ก็อาจจะบอกอะไรบางอย่างได้เหมือนกัน อาจจะเกี่ยวกับความตั้งใจเดิมของผู้สร้าง หรือเอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าวิหารหลังเดิมเนี่ยพังทลายไปนานมากแล้ว จนคนรุ่นหลังๆเนี่ยก็คุ้นชินกับการเห็นท่านอยู่กลางแจ้งไปแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราคงได้คุยกันเรื่องร่องรอยวิหารกันต่อไปค่ะ
ครับผม ทีนี้มาถึงเรื่องที่น่าจะทำให้หลาย ๆ คนรู้จักวัดนี้กันเป็นอย่างดีเลย ก็คือตำนานการสร้างที่ผูกโยงกับชื่อขุนอินทประมูล เอกสารนี้เล่าไว้อย่างไรบ้างครับ
ตำนานนี้นี่ต้องบอกว่าเข้มข้นแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยค่ะ คือเล่าถึงชายคนหนึ่งชื่อสิงหัน บางตำราก็บอกว่าชื่อสิงโต ซึ่งเดิมทีเนี่ยท่านมีอาชีพเป็นนายอากรนะคะทำหน้าที่ก็คล้ายๆกับเจ้าพนักงานเก็บภาษีในสมัยนั้น เขาเรียกว่าเก็บค่าส่วน ท่านเก็บอยู่แถบเมืองสัน ซึ่งปัจจุบันก็คือจังหวัดชัยนาทนั่นเองค่ะ
อ๋อ เมืองสันคือชัยนาทนะครับ แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ ถึงได้มาเกี่ยวกับการสร้างพระองค์ใหญ่ขนาดนี้ได้
เรื่องมันมีอยู่ว่าค่ะ วันหนึ่ง สิงหันก็ไปเก็บค่าส่วนที่บ้านของชายหญิงชราคู่หนึ่ง บ้านนี้มีลูกสาวหน้าตาสะสวยมาก แต่ว่าครอบครัวเขายากจนมากค่ะ ไม่มีเงินจะจ่ายค่าส่วน ทีนี้ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ย สิงหันอาจจะยังแบบยังไม่ได้ยึดมั่นในคุณธรรมเท่าไหร่ ก็เลยคิดจะเอาเปรียบเขานะคะ คิดจะยึดเอาลูกสาวของสองตายายนั่นแหละมาเป็นภรรยา หรือไม่ก็ให้มาทำงานใช้หนี้แทนค่าส่วนที่ค้างเอาไว้
โห ฟังดูตอนแรกนี่เหมือนจะเป็นคนไม่ค่อยดีเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่ว่าเรื่องมันมีจุดพลิกผันสำคัญค่ะ คืนนั้นเอง สิงหันเกิดฝันไป ในฝันนะคะ ปรากฏว่าชายหญิงชราคู่นั้นที่ท่านคิดไม่ดีด้วยเนี่ย แท้จริงแล้วคือบิดามารดาของตัวเองในอดีตชาติ
โอ้โห ฝันแบบนี้เลยเหรอครับ เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญจริง ๆ แล้วท่านทำยังไงต่อครับพอตื่นมา
พอตื่นขึ้นมาสิงหันก็ตกใจมากเลยค่ะ เกิดความสลดใจแล้วก็สำนึกผิดอย่างรุนแรงเลยที่คิดจะไปทำร้ายผู้มีพระคุณในอดีตชาติของตัวเอง ท่านก็เลยรีบกลับไปขอขมาสองตายายทันทีเลยค่ะ แล้วไม่ใช่แค่ยกหนี้ค่าส่วนให้ทั้งหมดนะคะ แต่ยังมอบทรัพย์สินเงินทองส่วนตัวให้ด้วย แล้วก็รับอุปการะครอบครัวนั้นเป็นอย่างดีเลย
ครับผม
ความรู้สึกผิดบาปครั้งใหญ่นี่เองค่ะ ที่มันผลักดันให้สิงหันเนี่ยอยากจะสร้างมหากุศลครั้งใหญ่ เพื่อจะลบล้างความผิดนั้น
การสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่มากๆ จึงเป็นทางออกที่ท่านเลือก
ถูกต้องเลยค่ะ ท่านก็ไปปรึกษาพระเถระผู้ใหญ่ในสมัยนั้น ซึ่งพระเถระท่านก็แนะนำว่าการสร้างพุทธปฏิมากรโดยเฉพาะองค์ใหญ่ๆเนี่ยถือเป็นบุญกุศลที่สูงส่งมาก สามารถช่วยไถ่บาปแล้วก็ส่งผลบุญไปในภายภาคหน้าได้ด้วย สิงหันก็เลยตัดสินใจสละทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่ตัวเองมีอยู่นะคะ
โอ้เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่ตำนานการสร้างพระเฉยๆ แต่มันเป็นเรื่องของการกลับตัวกลับใจ การไถ่บาป และก็พลังของการทำความดีจริง ๆ ซึ่งเอ่อนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้ ที่ทำให้เรื่องนี้ถูกเล่าขานต่อๆกันมา มันให้ทั้งบทเรียนและก็แรงบันดาลใจด้วยนะครับ
จริงค่ะ พลังของเรื่องเล่าแบบนี้นะคะ มีส่วนอย่างมากเลยในการหล่อหลอมศรัทธา แล้วก็สร้างความผูกพันระหว่างผู้คนกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ส่วนชื่อขุนอินทประมูลที่เราเรียกกันเนี่ย ก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นตำแหน่งยศที่สิงหันท่านได้รับในภายหลังอะค่ะ หรืออาจจะเป็นชื่อที่ชาวบ้านใช้เรียกขานผู้สร้างพระองค์นี้ จนกลายมาเป็นชื่อวัดในที่สุดนั่นเองค่ะ
ครับ จากพลังของตำนานมาสู่เรื่องของการก่อสร้างจริง ๆ บ้าง เอกสารได้ให้รายละเอียดในส่วนนี้ว่าอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ในส่วนของการก่อสร้างจริง ๆ นะคะ เอกสารระบุว่าขุนอินทประมูลหรือก็คือสิงหันเนี่ยได้สร้างทั้งองค์พระก็สร้างพระวิหารครอบไปพร้อม ๆ กันเลย มีข้อมูลเสริมด้วยนะคะว่า ท่านสร้างเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสหายคนหนึ่งที่ล่วงลับไปแล้ว ส่วนชื่อวัดนั้น เอกสารก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงไว้เหมือนกันค่ะ จากชื่อเดิมคือวัดสระเกต แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นวัดพระโพธิธาราม ก่อนจะมาเป็นวัดขุนอินทประมูลตามชื่อผู้สร้างที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันนี้ค่ะ
แล้วโครงสร้างองค์พระล่ะครับ มีรายละเอียดไหมครับว่าเป็นยังไง
องค์พระก็อย่างที่ทราบกันนะคะ คือก่ออิฐถือปูน ขนาดใหญ่ยาว ห้าสิบ เมตร แต่เอกสารก็บันทึกตามสภาพความเป็นจริงในขณะที่บันทึกนะคะ ว่าส่วนที่ยังสมบูรณ์จริงๆเนี่ยคือช่วงพระเศียรลงมาถึงพระศอ แล้วก็ส่วนท่อนบนของพระกรเท่านั้น ส่วนอื่นๆ นอกจากนั้นก็คือมีการชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของโบราณสถานขนาดใหญ่ ที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านเวลามานานขนาดนี้นะคะ
แล้วเรื่องวิหารล่ะครับ ที่เคยครอบองค์พระที่เราคุยกันตอนต้นว่าท่านเคยอยู่กลางแจ้งช่วงหนึ่ง
ถึงแม้ปัจจุบันเราจะไม่เห็นตัวอาคารแล้ว แต่ร่องรอยยังปรากฏให้เห็นชัดเจนเลยค่ะ คือมีซากเสาพระวิหารขนาดใหญ่มากๆ เสาเนี่ยทำจากศิลาแลง ตั้งเรียงรายอยู่รอบองค์พระเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเจดีย์เก่าเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำอยู่ด้านหลังองค์พระด้วย สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ คือหลักฐานว่าที่นี่เคยมีอาคารวิหารที่ใหญ่โตมากๆ สมกับขนาดขององค์พระมาก่อนแน่ๆ
แล้ววิหารหลังนั้นหายไปไหนล่ะครับ
อันนี้คาดการณ์กันนะคะว่าน่าจะพังทลายลงไปนานมากแล้วค่ะ อาจจะตั้งแต่ช่วงเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองที่อาจจะมีศึกสงคราม หรือว่าอาจจะผุพังไปตามกาลเวลาตามธรรมชาติก็ได้ เพราะว่าโครงสร้างวิหารที่ใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยก็ย่อมต้องการการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ พอขาดการดูแลไปในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ก็อาจจะทรุดโทรมแล้วก็พังลงในที่สุด จนทำให้องค์พระมาประดิษฐานอยู่กลางแจ้ง อย่างที่เราเห็นในภาพจำยุคหลังๆนี่แหละค่ะ
อืม การจะสืบค้นประวัติศาสตร์ให้ละเอียดละเอียดจริง ๆ ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับสำหรับวัดที่เก่าแก่มากๆขนาดนี้
ใช่เลยค่ะ ในคำปรารภของพระครูวิสุทธิปัญโย ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสในขณะที่รวบรวมข้อมูลทำเอกสารฉบับนี้นะคะ ท่านก็ยอมรับตรงๆเลยว่าทำได้ยากมาก เพราะว่าขาดเอกสารชั้นต้น หรือว่าบันทึกที่ร่วมสมัยจริงๆ การเรียบเรียงประวัติก็เลยต้องอาศัยข้อมูลจากหลายๆ ทางประกอบกัน ทั้งตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา การสอบถามจากผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่ แล้วก็การเทียบเคียงกับประวัติศาสตร์ของสถานที่ใกล้เคียง อย่างเช่น พระนอนที่สิงห์บุรี ซึ่งเชื่อว่ามีความสัมพันธ์กันนะคะ
ครับผม พอองค์พระแล้วก็อาคารเดิมทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลา สิ่งที่ตามมาก็คือการบูรณะปฏิสังขรณ์หรือการซ่อมแซม ซึ่งเอกสารนี้ก็บันทึกเรื่องนี้ไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็บันทึกไว้ค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงยุคหลังๆ ตั้งแต่ประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยสิบ เป็นต้นมา ซึ่งตรงนี้สะท้อนให้เห็นถึงพลังศรัทธาของสาธุชนได้อย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะ เอ่อแทนที่จะไล่เรียงไปทีละปีนะคะ ขอสรุปเป็นภาพรวมๆเลยละกันนะคะ คือช่วงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นยุคของการฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาวัดครั้งสำคัญเลยทีเดียวค่ะ
มีการก่อสร้างอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างครับในช่วงนั้น
โอ้โห มีเยอะเลยค่ะ มีการก่อสร้างเสนาสนะ หรือว่าอาคารที่จำเป็นสำหรับพระสงฆ์ แล้วก็กิจการของวัดหลายอย่างเลยค่ะ เช่น มีการสร้างกุฏิสงฆ์แบบก่ออิฐถือปูนหลายหลังเลยนะคะ แล้วก็สร้างศาลาการเปรียญหลังใหญ่มาก เป็นอาคารสองชั้นเลยสำหรับใช้ประกอบศาสนกิจต่างๆ แล้วก็เป็นที่รวมของชุมชนด้วย มีการขยายพื้นที่วัดด้วยการซื้อที่ดินเพิ่มเติมอีกนะคะ แล้วก็มีการสร้างโรงครัว ศาลาสำหรับให้ญาติโยมมาทำบุญ สร้างกุฏิสำหรับพระสงฆ์ที่ท่านมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานโดยเฉพาะก็มีค่ะ
อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่แค่ซ่อมแซมองค์พระอย่างเดียว แต่เป็นการพัฒนาพื้นที่วัดทั้งหมดควบคู่กันไปเลย
ถูกต้องเลยค่ะ คือมีการบูรณะองค์พระโดยตรงด้วย แต่ขณะเดียวกันก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของวัดควบคู่กันไปด้วยทั้งหมดเลย ซึ่งเงินทุนหลักๆเนี่ยก็มาจากการบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาทั้งสิ้นเลยค่ะ ทั้งจากคนในพื้นที่เอง แล้วก็จากต่างจังหวัดด้วย ในเอกสารมีการระบุชื่อผู้บริจาครายใหญ่ๆ แล้วก็ยอดเงินไว้ด้วยนะคะ แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องจริงๆค่ะ
มีเหตุการณ์เฉพาะอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับการบูรณะในช่วงนั้นไหมครับ
มีเรื่องหนึ่งที่ถูกบันทึกไว้นะคะ คือราวๆปีพศ สองห้าหนึ่งเจ็ด เนี่ย เกิดเหตุการณ์คือยอดพระรัศมีที่อยู่บนพระเศียรของหลวงพ่อขุนอินทร์นะคะ หายไป
อ้าว หายไปเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน ทางวัดก็ต้องจ้างช่างมาจัดทำขึ้นใหม่ให้เหมือนเดิมนะคะ นอกจากนี้ก็มีการพัฒนาอื่นๆอีก เช่น สร้างถนนคอนกรีตภายในวัด มีการก่อกำแพง ซ่อมแซมกระเบื้องหลังคาศาลาต่างๆ แล้วก็สร้างหอวิปัสสนาหรือว่าหอสวดมนต์เพิ่มเติมขึ้นมาอีกด้วยค่ะ เป็นอาคารสองชั้นเหมือนกัน
ครับ การที่สามารถระดมทุนแล้วก็ดำเนินการก่อสร้าง บูรณะได้อย่างต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวัดคุณอินทประมูล แล้วก็ชุมชนรอบๆบ้างครับ
บอกได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่า วัดนี้เนี่ยไม่ได้ดำรงอยู่ได้ด้วยการสนับสนุนจากภาครัฐเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่หัวใจสำคัญเลยก็คือ พลังศรัทธาของประชาชนล้วนๆเลยค่ะ การร่วมแรงร่วมใจกันทั้งบริจาคทรัพย์สินกำลังกายกำลังปัญญา เพื่อทำนุบำรุงศาสนสถานอันเป็นที่เคารพสูงสุดให้คงอยู่สืบไปเนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงความผูกพันที่เหนียวแน่นมากๆ ระหว่างวัด ชุมชน แล้วก็พุทธศาสนิกชนโดยรวมเลย ถือเป็นแบบอย่างของการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่น่าประทับใจมากจริง ๆ ค่ะ
นอกจากการบูรณะแล้ว กิจกรรมสำคัญของวัดที่ดึงดูดผู้คนมากๆ ก็คืองานประจำปีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่วัดขุนอินทรประมูลจะมีการจัดงานนมัสการพระพุทธไสยาสน์หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่างานวัดหลวงพ่อขุนอินทร์นั่นแหละค่ะ จะจัดเป็นประจำทุกปีในวันแรมสี่ค่ำเดือน ห้า ตามปฏิทินจันทรคตินะคะ ซึ่งถือเป็นงานใหญ่ประจำปีงานหนึ่งของจังหวัดอ่างทองเลยค่ะ ผู้คนจากทั่วสารทิศก็จะเดินทางมานมัสการองค์พระ มาทำบุญ แล้วก็ร่วมกิจกรรมต่างๆ ในงานอย่างคับคั่งเลยค่ะ
การเดินทางไปวัดสมัยนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายขึ้นมากนะครับ เอกสารก็มีการกล่าวถึงเส้นทางไว้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ไม่ว่าจะมาจากกรุงเทพ หรือจากอยุธยา หรือจากตัวเมืองอ่างทองเอง ก็มีเส้นทางที่เข้าถึงวัดได้สะดวกค่ะทำให้ผู้ที่มีจิตศรัทธา สามารถเดินทางไปกราบไหว้หลวงพ่อขุนอินทร์ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
สรุปแล้วการที่เราได้มาสำรวจเรื่องราวจากเอกสารเก่าเกี่ยวกับวัดขุนอินทประมูลในวันนี้เนี่ยทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ ทั้งความยิ่งใหญ่ทางกายภาพขององค์พระ ความลึกซึ้งของตำนานที่มา แล้วก็พลังศรัทธาที่ไม่เคยจางหายไปเด็กของผู้คนเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการผสมผสานกันอย่างลงตัวมากๆนะคะ ระหว่างประวัติศาสตร์ที่เราจับต้องได้ ผ่านโบราณวัตถุสถานต่างๆ แล้วก็เรื่องของตำนานความเชื่อที่ให้ทั้งคติสอนใจแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ และที่สำคัญคือ พลังศรัทธาของชุมชนที่ช่วยกันขับเคลื่อนการดูแลรักษาทำให้หลวงพ่อขุนอินทร์ยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจ แล้วก็เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของอ่างทองมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
ก่อนจะหมดเวลามีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ชวนให้ลองคิดต่อยอดจากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา คือตำนานอย่างเรื่องราวการกลับใจของขุนอินทประมูล หรือสิงหันที่เราเล่าไปเนี่ย ในมุมมองของผู้ฟังเอง คิดว่ามีอิทธิพลมากน้อยแค่ไหนครับ ในการช่วยเสริมสร้างแล้วก็ธำรงรักษาศรัทธาของผู้คนที่มีต่อองค์พระนอนองค์นี้ แล้วมันมีส่วนช่วยปกป้องโบราณสถานแห่งนี้ ให้ยืนหยัดผ่านกาลเวลามาได้จนถึงปัจจุบันนี้ได้อย่างไรบ้าง เอ่อ ลองนำไปขบคิดกันดูนะครับ สำหรับวันนี้เวลาของการพูดคุยในที่นี่อ่างทอง เอ ไอ Podcast ก็หมดลงแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง
ขอเชิญชวนติดตามรับฟังเรื่องราวอื่น ๆ ของจังหวัดอ่างทองในครั้งต่อไป กับที่นี่อ่างทอง เอ ไอ Podcast ค่ะ ติดตามได้ทางช่องทางออนไลน์ของที่นี่อ่างทองเลยค่ะ ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะ
เราจะมาเจอกันทุกวันอังคาร แล้วก็วันศุกร์เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาครับ เราก็พยายามรวบรวมเรียบเรียงข้อมูลให้มันเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ อยากให้การเรียนรู้เรื่องราวจังหวัดนี้สนุกแล้วก็ได้สาระไปด้วย
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ